ฮัลโหลคุณ คุณสะดวกมางานเปิดบริษัทใหม่ของเราไหม
ตอนนี้เราไม่ว่างเลยอะ
คุณจะไม่มาจริงเหรอ
งั้นรอเราหน่อยนะ เดี๋ยวเราส่งลูกค้าเสร็จ เดี๋ยวเราตามไป
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
เอาอะไรมาให้ท่านประธานก็ไม่รู้ ไม่เหมือนเราเลย เอาของหรูๆมาให้
นี่เธอมาผิดงานหรือเปล่า งานประชุมแม่บ้านน่ะอยู่ตรงนู้นนะ นี่ยังไม่รีบกลับไปอีก แต่งตัวก็บ้านนอก ที่นี่น่ะไม่เหมาะกับเธอหรอก
ไปไป
ก็ไม่รู้ดีแล้วไล่กลับแล้ว
ใช่
นี่พวกเธอสองคน นี่ทำไมพูดจากับคนอื่นแบบนี้ พวกคุณสองคนนั่นแหละ กลับไปเลย คุณมานานหรือยัง
มาได้สักพักแล้วแหละ ฉันเอาดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ ดอกไม้สวยเหมือนคุณเลย
มอบดอกกุหลาบแทนความยินดี ช่อกุหลาบประดิษฐ์